เยี่ยม
อืม
เยี่ยม พูดแน่มึงกล่องพูด แน่มึงกล่องพูด เอาทำไมนะ มา มากินนะ กินนะ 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 หายไหมตีเดี๋ยวมึงกล่องพูด บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ บาย ให้มันหายนะปอบาดแท้เลยจะชิมันบ่หายมึงแก เออเอาเอานี่เอานี่มันหายปอ หาย มันบ่ยอมหาย กินแค่ตากินแค่ตากินแค่ตา หายไหม หายที่กล่อง หายไหม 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 ได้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  ได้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  ได้ ได้มันหายนะมันบ่หายเถอะได้ได้เล่นเล่นส่งเสียง ส่งเสียงว่ะ ได้ได้ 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 ได้ได้มันนักกระเดียมฟ้องได้ได้ ได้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  ได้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  ได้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  เอ้ามันการกับไปอ่ะ มันทนมาไหวนะ เฮ้ เด้อนางเลยเด้อเด้อนางเลยจืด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 เด้อนางเลยเด้อเด้อ
อืม
จืดเนี่ย มันบ่หายปะ
อืมเอาเอา
เอาม้วน
เอา
มันก็เฮ็ดเป็นคือกัน
ไป
มาพี่
ไป
มาพี่ มาอย่างนี้เลย มาอย่างนี้เลยถักป๊อก
เออเออ
หลองมาพี่มาพี่หลองแหละ เปิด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  เปิด ไปนี้ อซอยได้ป๊อกอซอรวด
อืม อืม
ขี้แตกเลยป๊อก โหลโหลโหล
ฮัลโหลอย่าฮัลโหล อุ้ย
ยกมือขึ้นบายบายบ้าง บาย โอ้ยเจ็บตูดหามเลย นั่งเทิงเลย นอนก่อน
ไปไปนู่นเออไป
ยกมือขึ้นบายบาย ฮะ บอไปตลาด ตัวติ โลจ้าโลสิ เดี๋ยวมันหายจะปะ มาพี่มา อืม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 โมโหบ่โมโหบ่เก่งบ่เก่งบ่เก่งมาแต่สายฮะจำเป็นไผ ฮะ จำเป็นไผ
อืม
เก่งคากแท้ฮะ หืมตีตีจะไปใส่อีก ทูซี่ ช้ำอ่อยตะปอก จักเฉยจักเฉย จักมองเพิงอีก อยากนอนแต่ปอก อ้ายยุ่งกินแขนปอก อย่ามองใส่นะ